ครับวันนี้เราก็ผมจะมาลองใช้โปรแกรม เห็นเขาบอกว่ามีโปรแกรมหนึ่งเนาะที่ช่วยให้ frame rate และแม้แต่ภาพในเกมมันดีขึ้นนะเขาบอกว่ามันคือเกมLost DLSS Swapper นะ <coughs> แต่เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะแนะนำสเปคเครื่องผมก่อนครับเป็นสเปคที่ไม่แรงนะครับเป็นสเปคที่ ค่อนข้างเก่านะ ก็ใช้เป็น CPU Gen 10 นะครับ core i5 10600K นะครับเมนบอร์ดก็เป็นของ asus tuf นะครับ <coughs> Memory 32 GB นะครับ การ์ดจอก็เป็น 3060 Ti นะครับ เห็นเขาบอกว่ามันช่วยเนาะเดี๋ยวผมจะมาลองกับเกม Gray Zone Warfare นะครับ เพราะว่า คือผมอยากจะลองกับเกมนี้ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะว่าเริ่มทีมันจะออกมายังไงนะ เห็นเขาบอกว่ามันช่วยขับ ช่วยเจนภาพให้ ใสขึ้นดีขึ้นแล้วก็ช่วย ทำให้ frame rate มันขึ้นไปอีกนะฮะ อันนี้เป็น patch ใหม่ก็ใกล้จะอัปเดตแล้วนะฮะ ตอนนี้ยังเป็น patch เดิมอยู่ <coughs> เดี๋ยวนะครับผมจะลองดูว่า เดิมคือเดิมก่อนที่เราจะลงโปรแกรม DLSS Swapper เนี่ยภาพ แล้วก็ FPS มันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ที่ใช้ที่ลองกับเกมนี้เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วชอบเกมนี้ครับเพราะว่า รู้สึกว่าภาพมันสวย อีกอย่างคือไม่ค่อยมีคนทำด้วยครับ อาจจะช้าหน่อยนะฮะพอดีเครื่องมัน สเปคไม่ได้แรง ถ้าอยู่ในหน้าเมนบอร์ดก็จะหน้า main menu ก็จะอยู่ที่ประมาณ100เฟรมก็อยู่ประมาณ100เนี่ยแต่พอเข้าเกมเนี่ย คือผมปรับภาพเป็นแค่ เดิมทีผมปรับเป็น medium นะอันนี้ผมจะลองวันนี้ผมลองปรับเป็น high ดูนะ เดี๋ยวลองปรับเป็น medium ทั้งหมดเลย เฟรมก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ จะลองเข้าในเกมดูนะ เห็นเขาบอกว่ามันเหมาะโปรแกรม DLSS Swapper นี่มันเหมาะกับการ์ดจอรุ่นเก่า แต่ผมจะลองเข้าเกมดูก่อน ว่ามันได้เฟรมเท่าไหร่นะ มันก็จะ หน่วงๆหน่อยนะ รู้สึกถึงความหน่วง เฟรมก็จะอยู่ประมาณ100นะ100 120 120 120เอ้ยไม่ใช่ เฟรมก็อยู่ประมาณ100ต้นๆนะ90ตรงนี้เมื่อกี้ดูผิด ประมาณ100 100นิดๆนะฮะ110 180 90หรือว่าก็100ต้นๆนะ เดี๋ยว ผมจะลอง ใช้โปรแกรม DLSS Swapper ดูนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลองออกเกม ว่าหาโปรแกรมมาลงก่อนนะครับ นี่ฮะ เห็นเขาว่ามันดีนะฮะแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันดีจริงหรือเปล่า ว่ามันชื่อ DLSS Swapper อันนี้พอดีผมเคยหาอยู่ ก็ จาก GitHub เลยนะกันนะฮะ last version ก็เป็น 1.1.7 นะฮะ โอเคครับ จะ install เลยนะฮะ ก็หลังจาก install เสร็จแล้วนะฮะเราถ้าใครที่ชอบให้มี คือบางทีมันอาจจะไม่โชว์มันจะมาอยู่โชว์ในตรงนี้เนาะ ผมก็จะให้มันโชว์ ตรง taskbar เลยดีกว่า ปกติมันจะเป็น เวอร์ชันนี้นะฮะที่มาโปรแกรมมันจะให้เบอร์พื้นฐานมาตัวนี้ มีบางคน เขาแนะนำว่าให้ใช้ตัวล่าสุดนะฮะเป็นตัวนี้แต่ว่า ก็มีเพื่อนๆในกลุ่มที่เขาแนะนำมาว่าให้ใช้ตัวนี้ตัว 3.710 แต่ว่าคือตัว DLSS ให้ใช้ตัวหลักเป็นตัวนี้นะฮะแล้วก็ส่วน DLSS Frame Generation เนี่ยให้ใช้เป็นตัวล่าสุดแทนนะ ก็กด swap ไปเลย แล้วก็กดปิดไปนะ ส่วนอื่นไม่ต้องมายุ่งกับมันนะ เราจะมาลองดูกันนะว่าภาพมันจะ ดีขึ้นไหมนะ เฟรมก็ไม่ได้ต่างจากเดิมนะฮะ <coughs> อาจจะแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำ แต่ก็ถือว่าลื่นขึ้นนะ เฟรมอาจจะได้ น้อยลงกว่าเดิม ผมไม่รู้ผมตั้งค่าอะไรผิดหรือเปล่า ครับก็ รู้สึกว่าลื่นขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึง ผมก็ไม่ได้อะไรมากมายกับการตั้งค่า คือไม่ได้คาดหวังนะเพราะว่าเป็นโปรแกรมที่เป็น third party ที่เอามาอีกทีหนึ่งเนาะ แต่ก็ถือว่าลื่นขึ้นกว่าเดิม ครับโอเคก็ สรุปตามที่ใช้กับเครื่องนี้นะครับ เครื่อง CPU i5 <coughs> Gen 10 นะฮะ ก็ frame rate ได้ไม่ต่างจากเดิมมากนะครับ แต่ได้ความลื่นไหล รู้สึกว่าความลื่นไหลได้มากขึ้นนะครับ รายละเอียดของภาพดีขึ้นนะครับ เท่าที่เห็นเนาะ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ